อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ใครชอบบรรยากาศและที่สำคัญที่สุดวิวสวยมากพาโนรามาภูเขา อากาศดีจริงๆ Please don't tell Khaoyai เรามาคุยกับ supervisor คุณแสงเดือนเลิกดี คุณแรมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แรมถามหน่อยว่าทำไมร้านจึงตั้งชื่อว่า Please don't tell Khaoyai คะ
พี่ด้านที่ Khaoyai ก็คืออย่าบอกใครนะ แต่ว่าอยากให้เข้ามาเห็นเองค่ะ บรรยากาศของร้านเรานะคะ จะเป็นคาเฟ่วิวภูเขาค่ะ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากนะคะ คุณลูกค้าจะชอบไปนั่งด้านนอกเพื่อรับลมหนาวค่ะ ร้านของเราสามารถพาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้ค่ะ
เมื่อมาถึงที่นี่คุณจะติดอกติดใจไปเมนูอาหารกันหน่อยสิจ๊ะ
อาหารของเราเป็นเมนู comfort food นะคะ ซึ่งสามารถทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ signature ของร้านนะคะ เป็นหมูกรอบพริกกระเทียมไข่ออนเซนค่ะ ซึ่งเราจะใช้หมูกรอบนำไปทอดรีดน้ำมันให้กรอบค่ะ และใช้พริกกระเทียมนะคะ ผัดให้เข้ากันให้รสชาติจัดจ้าน ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ออนเซนอร่อยมากเลยค่ะ
ไปเมนูที่สองนะจ๊ะ
ค่ะ เป็น fish and chips นะคะ
Fish and Chip
จะเป็นเมนูทานเล่นนะคะ เราจะใช้เฟรนช์ฟรายทอดให้กรอบค่ะ ปลาแพนกาเซียสนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะคะ มาทอดกรอบทานคู่กับซอสทาท่าของทางร้าน เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ไปเมนูที่สาม
เป็นสปาเกตตี้แซลมอนซอสเห็ดนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้เห็ดแชมปิญองกับสปาเกตตี้นะคะ ซอสครีมเห็ดกับแซลมอนเน้นๆเลยค่ะ
ค่ะทุกคนชอบแซลมอนอยู่แล้วแล้วก็ชอบพาสต้าด้วยวันนี้เอาสองอย่างมาอยู่ด้วยกันเลยไปต่อด้วยบราวนี่ไอศครีม
ค่ะบราวนี่ของเราจะเป็นบราวนี่ช็อกโกแลตแท้นะคะ ซึ่งจะไม่หวานมากค่ะ
ค่ะ
ท็อปปิ้งด้วยเมคคาเดเมียแอลมอนด์ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกไอศครีมของทางร้านได้ค่ะ มี 4 รสชาตินะคะ วันนี้จะใช้เป็นไอศครีมวานิลานะคะ เครื่องดื่มของเรานะคะ อันนี้จะเป็นลาเต้อัญชันนะคะ
ค่ะ
ชั้นแรกนะคะจะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ ชั้นต่อไปจะเป็นนมค่ะ ชั้นที่ 3 จะเป็นอัญชันนะคะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความหอมให้กับกาแฟค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตเฟปปูชิโน่นะคะ ก็คือช็อกโกแลตปั่นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้ช็อกโกแลตไปปั่นกับผงเฟปเป้เพื่อเพิ่มความมันหวานนะคะ
ค่ะ
ท็อปปิ้งด้วยวิปครีม เมนูนี้ก็เด็ดที่ร้านเหมือนกันค่ะ ร้านของเรารับจัดเลี้ยงได้ทั้งหมดประมาณ 50 ท่านขึ้นไปค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Please Don't Tell Khaoyai เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Please Don't Tell Khaoyai ตั้งอยู่ถนน Khaoyai วังน้ำเขียว ร้านอยู่ภายในโครงการมลดา Khaoyai โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่เขาใหญ่ Please don't tell Khaoyai เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนเท่านั้น ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณ AIS นะคะ ที่ทำให้ร้านของเราเป็นส่วนหนึ่งของ AIS ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชม ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ